เที่ยวทั่วโลกเลย โอ้ ทำให้ได้คิดอันหนึ่งนะ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ ความคิดส่วนตัว ก็จริงๆก็คือความคิดส่วนตัวทั้งหมดอันนี้ นะที่พูดตอนนี้นะ อันนี้ก็จริงๆ จริงๆไม่อยากจะพูดนะ แต่มันต้องพูดแล้วล่ะ ความคิดส่วนตัวตรงนี้นะ เราเคยได้ยิน ไม่ใช่เคยได้ยิน เราก็รู้จักแล้วล่ะ ตั้งแต่ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะ ที่เราเคารพนี่นะ ที่พวกเราหลายคนก็นั่นแหละ ที่ท่านทำเกี่ยวกับเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงนะ ที่พวกเรา นะฟังกันมาแล้วก็ได้ร่วมกันทำเนี่ย ประชาชนก็ได้รับประโยชน์ จนถือว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ของโลกเหมือนกันนะ นะ ที่ท่านทำนะ ถือว่าเป็นปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย จนประเทศภูฏานก็เอาไปเป็นประโยชน์ อันนั้นก็ ก็เป็นอันหนึ่งที่ จริงๆก็คือ เหมือน รัชกาลที่เก้าก็ ท่านก็ทำเหมือนกันนะกับพ่อครูไง ทำสูตรเดียวกัน สูตรเดียวกันก็คือสูตรประมาณเนี้ย นะแต่พวกเรายังพ่อครูเนี่ยจริงๆก็ทำมานานแล้ว แต่ความดังก็ยังไม่ดัง ไม่ดัง เพราะว่า ไม่มีดีกรีอะไรมากมาย <laughs> ก็เลยไม่ดัง ไม่มีดีกรีทางสังคม ก็เลยไม่ดัง พอ มาถึงเรื่องโควิดใช่ไหม มันก็คล้ายๆกัน เพราะครูทำงานมาห้าสิบปีนี่นะ สี่สิบกว่าปี ห้าสิบปีจนปัจจุบันเนี่ย เทศจน ที่ท่านพูดนะ ปากจนจะฉีกถึงงอนตอนะ หมายถึงว่ามันมานี่นะ ฉีกงอนตอ หมายถึงอยู่ตรงนี้ งอนตอ คนไทยอาจจะไม่เข้าใจ งอนตอมันอยู่แถวแถวเนี้ย อยู่เกือบถึงข้างหลังเนี่ย <laughs> ถึงข้างหลังเนี่ยนะ แต่อะไรรู้ไหม สี่สิบปี ห้าสิบปีนี่พ่อครูไม่สามารถที่จะปิด <laughs> ปิดอบายมุขทั้งหลายได้เลย <laughs> ไม่มีสิทธิ์เลย เพราะครูไม่มีสิทธิ์ที่จะ บอกปิดอบายมุขทั้งหลายได้เลยนะ สี่สิบปี ห้าสิบปี มันทำให้คิดได้อย่างหนึ่งว่าโอ้ พ่อครูมีตัวช่วยที่ไม่อยากบอกใครเลยก็คือโควิดนี่แหละตัวช่วย โอ้โห ใครจะคาดคิดเนี่ยตัวช่วยของพ่อครูโดยตรงเลยนะเนี่ย ถ้าพูดว่าอาจินไตยก็คืออาจินไตยไง ใครจะเชื่อบ้างแล้วว่าประเทศไทยหรือว่าที่อื่นๆจะสามารถปิดอบายมุขได้ ปิดโรง เหล้าโรงอบายมุขทั้งหลายได้ มันเป็นไปไม่ได้นะไม่มีสิทธิ์เลยนะ แต่ปีหกสามเนี่ย โอ้โหเป็นตัวช่วยมาจากไหนไม่รู้ มาในทิศทางที่โหดร้ายด้วย แต่เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ ช่วยพระครูได้ดีกว่าใครๆอื่น โอ้โหเป็นตัวช่วยที่ สุดยอดที่สุดในโลกเลย เป็นตัวช่วยที่ไม่อยากได้เลยนะ ไม่อยากได้นะเนี่ยไม่อยากให้มาช่วยเลย แต่ไม่ได้เขามาแล้ว เนี่ยเขามาช่วยพ่อครูโดยตรงเลยนะเนี่ย ที่เทศมาห้าสิบปีเนี่ย อบายมุขทั้งหลายถูกปิดหมดแล้วตอนเนี้ย ใครเปิดสิถูกจับเลยตอนเนี้ย โดยเฉพาะในประเทศไทยนี่ชัดเจนเลยนะ เพราะนี่คือตัวช่วยหนึ่งที่ ที่เราคงไม่ได้คิด แต่อาตมาแอบคิดอยู่คนเดียวไง แอบคิดว่านี่แหละคือตัวช่วยของพ่อครู โควิดนี่แหละ เป็นตัวมาช่วยสังคมให้มันดีขึ้นแล้วล่ะตอนเนี้ย ที่เราเคยได้ฟังใช่ไหมสิ่งจากสิ่งที่เลวร้ายกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีอันนี้แหละ สถานการณ์ในสร้างวีรบุรุษ นะหรือว่านี่แหละมันจะอย่างนี้แหละ ตอนนี้จิตอาสาทั้งหลายในประเทศไทยตอนนี้เริ่ม ออกมาแล้ว เห็นไหม เริ่มออกมาจุดมุมนู้นมุมนี้ก็เริ่มออกมา จริงนะอันเนี้ยถ้าถ้าเราลองคิดตามจริงนะ โอ้โห มันเป็นประโยชน์สำหรับ ถ้าบอกว่า เราตีกินก็คือตีกินนะนะ มันทำไมเหมาะเจาะมาลงตัวขนาดนี้มันทำไมทุกอย่าง ที่บอกว่าจริงๆไม่มีคำบังเอิญหรอก คำว่าบังเอิญเนี่ย มันไม่น่าจะมีคำบังเอิญ ทุกอย่างมัน ถูกจัดไว้แล้ว ทำไมมันต้องมาเกิดปีนี้ด้วย ปีหกสาม เนี่ยต้นปีหกสามเลยนะ เกิดปีหกสาม แล้วพ่อครูก็ทำงานประมาณห้าสิบปีโดยประมาณนะนะ ก็ลองไปคิดต่อดูว่ามันเป็นเหตุเป็นผลจริงหรือเปล่า มันเป็นการขยายผลที่ ที่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ใช่แค่ประเทศไทย ถูกปิดไปทั่วโลกเลย อบายมุขทั้งหลายเนี่ยมันเป็นหัวหน้าใหญ่ใช่ไหมล่ะ หัวหน้าใหญ่ถูกปิดเนี่ยโอ้โห เมื่อโพธิสัตว์มาเกิดเนี่ยใช่ไหมบางทีเราไม่รู้หรอกว่ามันจะคืออะไร ที่มาเป็นเครื่องมือนะ บางทีบางทีสถานการณ์บางสถานการณ์มันก็มาช่วยไง อย่าง ที่ผ่านฟ้าใช่ไหมอันนั้นก็ถือว่า หวาดเสียวที่สุดแล้วนะผ่านฟ้าเนี่ย ตั้งแต่นมาเกิดมานะ ผ่านฟ้าถือว่า น่ากลัวที่สุด พ่อครูก็นั่นแหละ โอ้โหพูดใส่ไมค์ตลอดเลยให้พวกลบลบลบ อะไรนะ พอเขาถูกระเบิดก็ให้ไปช่วยตำรวจ มันมีอะไรมันมี ตัวช่วยที่ เหมือนกันนะอันนั้นน่ะ มันก็มีตัวช่วยที่ไม่น่าเชื่อไง อาตมาจำได้เลยนะ วันนั้นน่ะพอพอเหตุการณ์มันผ่านไปนะ มี สามคนนะ เข้ามา พวกท่านเป็นไงถามเลยนะ ปลอดภัยดีไหม มาถามพ่อครู อาตมาก็คิดในใจโอ้พวกนี้ คงเป็นพวกทหารที่ ที่เขานอกเครื่องแบบอะนะ พวกเป็นอาจจะเป็น อะไรนะซิลใช่ไหม <laughs> ซิลหรือซิล <laughs> ฮะ อะไรนะ ซีล ซีลซีลเออไม่รู้จะถูกหรือเปล่าเออนั่นแหละ อาตมาก็เดาว่าคงเป็นกลุ่มเขาเนี่ยแหละมาช่วย มันต้องมีตัวช่วย ทำงานบางอย่างเนี่ยนะ มันแหละอาตมาก็โอ้ อาตมาคิดคิดเองอยู่เรื่อยแหละว่าเออมันมันต้องเป็นอย่างนี้แหละ อันนี้ก็เหมือนกันเลยแหละเหตุการณ์นี้อาตมาว่า มันไม่ธรรมดาหรอก โควิดนี่แหละมาช่วยพ่อครูโดยตรงเลย เป็นอะไรที่ เกี่ยวกับเรื่องศาสนาโดยตรงเลยนะโควิด เขาจัดการเลย จัดการสิ่งที่เลวร้ายในสังคมเนี่ย ขนาด เหมือน มันเหมือนอย่างนี้นะอันนี้พูดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ ถูกผิดก็ ก็ลองฟังดูแล้ว <laughs> มันเหมือนกับว่า นายกตู่ใช่ไหม <laughs> รับมาแล้วก็ใช้เครื่องมือนี้บึ้ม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 นะ สั่งปิดตรงโน้นตรงนี้ นะ เป็น เป็นอะไร เป็นเครื่องมืออีกอันหนึ่งของพ่อครู นายกตู่เนี่ย <laughs> อันนี้คิดตู่เอง อาตมาคิดตู่เอง แล้วก็ ใช้สถานการณ์เนี้ย ปิดนู่นปิดนี่ รวมถึงเราก็ปิดบ้านด้วย จากที่เราไม่ค่อย สนใจกันนะตอนนี้ก็เริ่มสนใจกัน โรคนี้ เป็นโรคที่ อยากจะเหมือนกับว่า ไม่ให้รักกัน แต่ให้รักกัน <laughs> โรคนี้นะ เหมือนกับว่าไม่อยากให้ใกล้กันนะ ต้องประมาณเม็ดหนึ่งหรือว่าประมาณไหน วาหนึ่งก็ว่าไป เข้ากันมากใกล้กันมากกันนั้นไม่ได้ คล้ายๆอย่างนี้นะ ฝรั่งนี่เอาไปใช้ไม่ได้นะ ฝรั่งนี่เจอกันเข้ากอดกันเลยใช่ไหม พ่อแม่พี่น้องอะไรนี่กอดกันนะใช้ไม่ได้เลย ของฝรั่งต้องเลิกใช้หมดนะ ได้ยินข่าวว่าอะไรเนาะ ไม่รู้ใครเล่าให้ฟังวันนั้น ตั้งแต่โควิดมาเลยนะ เขาต้อง shake hand กันใช่ไหม ตอนนี้เขาไม่ shake hand กันนะเขาเอาเท้า shake hand กัน ยื่นเท้า shake hand กัน เพราะว่าเท้ามันใส่รองเท้าไง เอายื่นเท้า shake hand กันแทน ไม่เอามือสัมผัสกัน เออมันกลายเป็นประเพณี <laughs> อะไรอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมา ไม่รู้นะอันนี้กำลังพูดถึงว่า สิ่งที่เลวร้ายเนี่ยมันจะ มัน ที่บอกว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยมันจะมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นเยอะ ฟ้าหลังฝนเนี่ยมันจะสว่าง อันนี้ก็เหมือนกันล่ะถ้าเราผ่านโควิดไป นะโดยปลอดภัยกันทุกคนนะ คำว่ามังสวิรัติมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นมา สมุนไพรมันยิ่งใหญ่อยู่แล้ว แล้วสมุนไพรของไทยเนี่ยจะยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น เพราะโควิดนี่แหละ ชาวอโศกก็จะถูกยอมรับมากยิ่งขึ้นเลยตอนนี้ ผักไร้สารพิษที่เราพูดกันไปพูดกันมาเนี่ยนะ มันจะ มีค่าขึ้นมามากเลยแหละคำว่าผักไร้สารพิษ เขาจะต่อไปเขาจะไม่พูดถึงและปลอดสารพิษ รู้สึกว่าเด็กๆเขาจะพูดถึงผักไร้สารพิษและอนาคต อาตมาพูดไปเรื่อยนะอันนี้ ที่พูดทั้งหมดในความรู้สึกส่วนตัวนะ เห็นจริงๆความรู้สึกอาตมาว่าเห็นจริงๆว่าโอ้โควิดนี่ เป็นอาวุธชนิดหนึ่งเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งของโพธิสัตว์ <laughs> เพราะว่าอย่าลืมสิว่า ประเทศไทยนี่แหละชมพูทวีปใช่ไหมที่พ่อครูบอกอ่ะ มันต้องมีอะไรสิ ชมพูทวีปมันจะธรรมดาได้ไงมันต้องมีอะไร ไม่งั้นจะ ชมพูทวีปได้ไง ชมพูทวีปมันต้องมีอะไรเด็ดๆสักอย่าง ตอนนี้พวกเราก็ไม่ค่อยมีที่มีทางเนาะชาวสันติอโศก ก็มีอยู่ที่คลองสิบสาม ประมาณหนึ่ง ชาวบ้านลาดตอนนี้ก็โอ้โหทั้งปลูกทั้งอะไรต่ออะไรกันใหญ่เลยเนาะที่ฟังข่าว ชาวบ้านลาดเขาก็มีที่ไปเยอะนะ ถ้าเปรียบเทียบกับสันติ สันติก็วนเวียนอยู่แถวนี้แหละแต่ละคน นี่วนเวียนไปอยู่แถวนี้แหละ <laughs> มันไม่รู้จะไปไหนบ้างเนาะ มันก็ไปนี่แหละก็เจอกันอยู่แถวๆนี้แหละ อย่างบ้านลาดเขายังมีกว้างเนาะไปริมมูลบ้างไปโอ้ เงินสุดชีวิตบ้างไปอะไรล่ะโอ้มันมีตั้งเยอะแยะที่เขาจะไป ชวนชาวสันติเราก็ สงสารกันเหมือนกันเนาะ ได้แต่สงสาร เราก็มีเท่านี้อะนะ ชาวสันติเรามันที่มันน้อย <laughs> นอกจากไปหลบอยู่โขดหินหน่อย ก็จะพอ หลบหน้ากันได้บ้าง ไม่งั้นก็เดินเห็นกันอยู่แถวๆนี้ มันมันคืออะไรอย่างหนึ่งที่ ที่ถูกจัดมา จัดมาให้ ชาวชาวโลกได้เรียนรู้ ชีวิตนะที่ ที่ ที่ไม่ดูแลตัวเองนะชีวิตที่ มีแต่งานนะมีแต่งานงานงานเอาเงินอย่างนี้นะทำงานเอาเงิน แล้วก็ลืมดูตัวเอง โรคนี้เขามาเตือน โรคโควิดเนี่ย ให้หันมาดูแลตัวเอง ความจริงอาตมาก็โอ้โหบอกตรงเลยนะ ชีวิตอาตมาล้างมืออย่างมากครั้งเดียว แต่ทุกวันนี้นะ ไม่รู้กี่รอบโอ้ก็มองโอ้มันจะเปื่อยไหมเนาะมือ บางทีก็โอ้ กลัวมือเปื่อยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ล้าง มันดัดนิสัยตัวเองมากเลยเนี่ย ส่วนตัวนะ ดัดมากเลย ใส่แมสอีกเนาะ ไปตักอาหารก็ต้องใส่แมสอีก เออ คุยกันมากก็ไม่ได้อีก มันมันเป็นโรคดัดนิสัยคนโรคเนี้ย โดยเฉพาะอาตมาถูกดัดมากเลยนะ เพราะว่า อาตมาก็ ยังไงอ่ะ มันไม่ค่อย บางทีอย่าง อ้าวขายตัวเองนั่นเองอันนี้เลือกขายตัวเองนะ บางทีอังสะบัตมาหรือว่าสบงอย่างนี้นะ บางทีอาจจะ <coughs> ประมาณห้าวันนะ <coughs> เที่ยวนี้ก็เร็วขึ้นหน่อยนะ มันรู้สึกว่าโอ้โห มันดัดอาตมามากเลยนะ ประมาณห้าวันค่อยซักนะ เที่ยวนี้ก็อาจจะสามวัน <laughs> อันนี้ขายตัวเองให้ฟังนะ โรคโควิดที่มันดัดอาตมามากเลย มันโอ้โห จริงๆหลายคนนะถูกดัดไปด้วยไม่ใช่แค่อาตมาหรอกอาตมารู้อยู่ นี่คือ จุดดีของเขานะโควิดเนี่ยเขามีอะไรที่ดีเยอะมากเลยนะ แต่เขาทำไมมาพร้อมกันกับความน่ากลัวความโหดร้าย เนาะ โอ้โหคนตายตั้งเยอะแยะเลยนะ อันนี้คือถือว่า เขาโหดร้ายมากนะ แต่ในมุมดีเขาโอ้โหสุดยอดมากในมุมดีเขาเนี่ย โรงม้าทั้งหลายก็หยุด คนที่ไปเล่นม้าเล่น โดยเฉพาะอะไรนะ เล่นหุ้นใช่ไหม มันก็ต้องหยุดหมดนั่นแหละ อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย มวยโดยเฉพาะโรงมวยเนี่ย ก็ต้องหยุดหมด สารพัดเลยเนาะ ชาวโศก นะก็ เจอเหตุการณ์นี้นะ อย่าลืมบันทึกภาพไว้แล้วกันนะ บันทึกภาพไว้แล้วก็ ไปถ่ายที่ประตูซาแลน เนี่ยเราได้จัดการเกี่ยวกับโควิดเนี่ย แล้วก็ เราอาจจะเอามาดูตอนสักสิบปีแล้วมาดูทีถึงโอ้โหโลก โลกนี้ทำให้เราปิดนะปิดสันติอโศกนี่เองด้วยซาแลนเราก็จะได้รู้ โอ้ตรงนู้นปิดซาแลนสีดำตรงนู้นปิดซาแลนสีเขียว นะตรงนู้น มีใครแหวกเข้าตรงนู้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ปกติอาตมาก็ถ้าสมมุติว่า เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนไปเห็นตรงนั้นใช่ไหมที่หน้าโบสถ์นี่นะ พออาตมามาจากต่างจังหวัดเมื่อก่อนนี้ใช่ไหม มันมาอาจจะสามทุ่มนะเขา หรือว่าสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยมาถึง ถ้ามาจอดอยู่ขอบคุณเนี่ยก็ลงตรงขอบคุณใช่ไหม มันไม่มีทางเข้านั่นน่ะ ก็ปิดแล้วอาตมาก็แป๊บลอยเข้าตรงนั้นน่ะ ลอยเข้าตรงข้างๆข้างๆตรงก้อนหินซอกหินตรงนั้นน่ะ ตอนนี้ไปมองดูแล้วถูกปิด <laughs> มีกระถางต้นไม้ใหญ่ไปปิดไปแล้ว โอ้โหพวกเรานี่ปิดหมดเลยเนาะ อาตมาก็โอ้คิดคิดถึงอดีตตอนกลับมาถึงบ้าน บ้านสันติอโศกดึกๆไง มันก็แวบเข้าตรงนั้นแหละเพราะว่ามันไม่รู้จะเข้าตรงไหนนะ มันก็ไกล ตอนนี้ก็ปิดหมดเลยนะ ที่พูดนี่ไม่ใช่ตำหนินะหมายว่ามันก็ดีแล้วล่ะนะก็ทำดีแล้ว ก็ให้กำลังใจกันและกันนะพวกเราก็ ช่วยกันนะ ตอนนี้ฟ้าทลายโจรก็ขายดีที่สุด คาวภูภูคาวคาวตอง นะแล้วก็ชนิดขมๆทั้งหลาย มะระขี้นก ก็น่าจะขายดีเนาะ แล้วก็ สะเดาน่าจะขายดีนะ หรือว่าเขาไม่จัดอยู่ในหมวด หมวดรักษาโรค สะเดาอ่ะ อืม จริงนะอาตมาว่า ต่อไปเนี้ย คำว่า คำว่าสมุนไพรไทยเนี่ยมันจะดังขึ้นมาเลย คำว่ามังสวิรัติมันดังอยู่แล้วแล้วมันจะดังโลดขึ้นไปอีก ผักไร้สารพิษมันยัง ยังมีคำว่าปลอดสารพิษมาแทรกอยู่ต่อไปมันจะไปตีกินคำว่าปลอดสารพิษหมดนะ ต่อไป ไร้สารพิษนี่จะ คนจะรู้กันเยอะเลยล่ะไม่ใช่แค่ชาวโศกเท่านั้นนะผักไร้สารพิษคำว่าไร้สารพิษเนี่ย เขาสนใจพวกเราเหมือนกันนะ คนข้างนอก สนใจการจัดการของพวกเรา ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์วิกฤตอย่างเงี้ยชาวโศกจะจัดการตัวเองอย่างไร เป็น เป็นอะไรที่จับตามองของสังคมเหมือนกันนะ พวกเราทำอะไรขึ้นมาเนี่ย มันมันเป็นอะไรที่ มันน่าศึกษาเพราะว่าทำไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาไง นี่รู้เปล่าว่าเราทำยิ่งกว่า อ่าอันนั้นเองนะ เคอร์ฟิวใช่ไหม ประกาศเคอร์ฟิวเนี่ยเขายังสี่ทุ่มนะ สี่ทุ่มเข้าบ้านได้ หรือว่าออกบ้านได้อะไรเงี้ยนะ ปิดเลยสี่ทุ่มปุ๊บปิด หลังสี่ทุ่มนี้เข้าบ้านไม่ได้ออกบ้านไม่ได้ เราเราทำยิ่งกว่าเคอร์ฟิวนะเนี่ย บอกแล้วอย่าให้ชาวโศกทำ เจอชาวโศกแล้วจะหนาว คนทั่วโลก <laughs> บอกแล้วอย่าให้ชาวโศกทำว่าแล้ว ยิ่งกว่าเคอร์ฟิวนะเนี่ย คิดดูสิไม่ธรรมดาบอกแล้ว เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้เจริญธรรม